โอ้ยเปิดง่ายอยู่เด้อว้าวราคาเท่าไหร่นะ ว้ายไม่มีหัวชาร์จ <laughs> ประกันศูนย์กี่ปีเนี่ยแค่นี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว นี้เขาอย่างนี้แหละเขามีแค่นี้
อีโคมากครับ
iPhone ก็มีแค่นี้
สามารถปรับสภาพ ถ่ายในที่แสงน้อยได้เฮ้ยสวยเอ้ยสีเดียวกันเลยเหรอ
เลย สีเดียวกัน
เฮ้ยเท่เด้อ สวัสดีครับทุกคนผมเชิญของเต็มบ้านครับวันนี้ได้สั่งโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S21 FE นะครับผมของน้องน้องสั่งมาก็เดี๋ยววันนี้จะแกะกล่องอย่างเดียวเนาะแล้วก็ ยังไม่รีวิวอะไรละกันก็อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ นะครับเพิ่ง ได้รับพัสดุวันนี้ยังไม่ได้แกะเลยยังเป็น Shopee อยู่เลย Samsung ออนไลน์นะครับมาเรามาเริ่มแกะอันนี้กันก่อนเลย เราจะได้ดูว่า ปี 2022 นะครับ packaging เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Samsung เป็นรุ่นแรกของปี 2022 นี้เลยแล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะครับล่าสุดนะครับผมมันดูเล็กจังวะ มันไม่มีนี่นะเคสมีเคสป่าวะ แต่ Samsung ปกติเขาไม่ใส่เคสอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มี กล่องบางลงเรื่อย
กล่องบางใช่ รักโลกครับรักโลกตอนแรกก็แหมไปแซะ iPhone นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขา แต่เขาบางอย่างนี้ไม่รู้เขาแถมที่ชาร์จ อะไรนะ สายชาร์จไหม
ๆแบบไม่มี
โชว์โอ้โห S21 5G นี่สีอะไรนะ
สีเขียวสีใหม่สีโอลีฟ
เขียวลิฟ ในนั้นมันจะเขียวปะวะเจ๋งด้วย อ่ะ สีมันอาจจะเพี้ยน มาดูกันนะจ๊ะ ต้องค่อยๆแกะไหม
อืม
ต้องค่อยๆอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ชู ของใหม่นะฮะต้องค่อยๆอย่างนี้เลย โอ้ย มีก็ไม่คม ปึ๊บ นี่แค่นี้พอ นะ โอ้ยเปิดง่ายอยู่เด้อว้าวทำไมมีฝุ่นนะ ต้องหยิบอันนี้ขึ้นมาฟึบ
อืม
มาดูข้างหลังนะครับโอ้ยมีผ้าด้วย
เนี่ย
โอ้ยสวยปะ ราคาเท่าไหร่นะ
22,900
22,900 ประกันศูนย์ ซัมซุงโดยเฉพาะ แก่เลยเนาะ
เลย
เอา <laughs> นึกว่าหน้าจอไม่ใช่นะครับ นี่หน้าจอจริงๆอยู่ตรงนี้ สวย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  บางด้วยนะ เขาบอกว่าบาง2 มิลกว่าๆเอง โอเค เป็นรูเสียบ Type C ถาดซิมใช่ไหม
อืม
แต่เหมือนกับว่ามันไม่มีให้ใส่เมมนะ
อืม
คือมันใส่ซิมได้อย่างเดียว
อืม
อันนี้ความจุเท่าไหร่
128
128นะครับ และนี่ก็เป็น เอกสารประกัน นะครับ วางไว้ก่อน ดูที่มีอะไรให้บ้างนะครับ เรามาลุ้นกันว่าในนี้จะมีอะไร มีเข็มจิ้มซิมละหนึ่ง แล้วก็ที่เห็นก็น่าจะเป็นสายชาร์จ ว้ายไม่มีหัวชาร์จ <laughs> ไม่มีหัวชาร์จเด้อ แต่ตอนดูรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าไม่มีหัวชาร์จ อ๋อ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น สายชาร์จ Type C แบบ Type C ออก C เนาะแต่ก็เสียบเร็วได้นะ
อ๋อ
Type C ออก C ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรน่าจะใช้สายชาร์จ Samsung ที่มีอยู่ได้
อืม
<coughs> อันนี้ก็ไว้ถ่ายโอนข้อมูล
อืม
โอเค เก็บไว้ก่อน นอกจากนั้นมีอะไรอีก
คู่มือ
คือมู แล้วก็ warranty card
วารันตี
ประกันศูนย์กี่ปีเนี่ย
น่าจะหนึ่ง
ประกันศูนย์1 ปีครับ ศูนย์ Samsung ใน ช็อปออนไลน์ใช่ไหมของ Shopee แบบเป็นศูนย์มันเองเลยใช่ไหม
อืม อืม
โอเค ก็ปลอดภัย นะครับ อ่ะ ก็มีเท่านี้กล่อง ต้องแงะไหมเผื่อมันมีอะไรข้างหลัง ไม่มีแล้วอ่ะมึง แค่นี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้แหละเขามีแค่นี้
eco มากครับ
iPhone ก็มีแค่นี้
ตอนแรกแหมไปแซะ iPhone ว่าอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่น้อยอย่างเงี้ยเหรอ
เออไปต้องไปซื้อตั้งหาก ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าเขาลด cost แล้วก็เอามาเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มประสิทธิภาพของ ตัวโทรศัพท์ให้มันในนี้ขึ้น อ่ะ เรามาดูกันว่า เปิดเครื่องติดไหม มาแล้ว เดี๋ยวไปเช็ดแล้วก็ หา ฟิล์มเฟิร์มติดนะ มันไม่ได้ติดฟิล์มมาให้นะเนี่ย
ช่วงนี้หายากหน่อยรอเขาผลิตก่อน
มันน่าจะได้อยู่เพราะว่า
เท่ากันเหรอหน้าจอเท่ากันเหรอ
เออมันไม่จำเป็นจะต้องตรงรุ่นและอะไรแล้วอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบ
อืม
เขาทำตรงนั้นได้เลยอะเอาภาษาอะไรฟิลิปปินส์นะ
เฮ้ย อังกฤษ
โอเค โอเค
ไทยไปก่อนก็ได้
อังกฤษ อังกฤษอยู่ไหนวะ
อังกฤษอยู่บนสุด
อังกฤษแบบไหนอังกฤษ British หรือว่า
อังกฤษ United States ก็ได้ Kingdom ดีกว่า
มันต่างกันยังไงวะ
ไม่ต่าง
UK Start a few legal item to review นะครับ ก็ติ๊ก ให้หมดนะครับ แล้วก็ไปอ่านทีหลัง ก็ อ่ะเชื่อมต่อ Wi-Fi 5G ได้นะ 5G นี่คือ Wi-Fi นะไม่ใช
อื่ ม
ระบบ โทรศัพท์แต่ว่าเครือข่ายมันก็
อืม
5G ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อืม
สั่นก็แบบดีอยู่ สั่นตามนิ้วตึ๊ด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  แต่ถ้าเป็นฉันนะฉันจะปิด สั่นเพราะว่า ไม่ชอบให้มันแบบเวลากดแล้วมันสั่นตาม
แต่ฉันชอบมันรู้สึกแบบได้กดอ่ะ
รู้สึกว่าได้กด แล้วแต่คนแต่ฉันไม่ชอบฉันไม่ว่ากี่เครื่องกี่เครื่องก็คือปิดสั่นหมดไม่ได้ใช้ กล้องหลังดูกล้องหลังมัน เป็นชิ้นเดียวกันกับฝาไอฝาหลังไปเลย
อืม
สีก็เป็นสีแบบ เขียวโอลีฟ
ตัวเก่ามันไม่ติดกันนะกล้อง
แต่ลักษณะเหมือนจะแบบ เหมือนมันจะเนี่ย
อืม
เหมือนเป็นกระจก
เป็นเงาเงาป่ะ
มันเป็นเงาเงาแล้วแบบ
เออ
เนี่ยตัวอักษรดูสังเกตดูตัวอักษรซัมซุงมันจะมีเงาข้างหลัง
อืม
อีกทีหนึ่ง
มันมีข้างในอีก
ใช่ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเรียกแต่ นี่ก็เป็น เพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเครื่อง กล้องหน้า กล้องหลัง เหมือนอ่านสเปคมาว่ามันกล้องหน้ากับกล้องหลังเนี่ย3ตัวมันก็ ถ่ายในที่มืดได้
อืม
ถูกเซตมาให้สามารถปรับสภาพ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ ครับข้างบนก็มี ลำโพงตัดเสียง ไมค์ตัดเสียงรบกวนลำโพงตัดเสียงอะไรวะ โอเค เดี๋ยวรอมัน setting ก่อน โอเคครับระหว่างที่รอให้ มือถือมันเซตค่าอะไรของมันให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะ อันนี้ก็จะเป็นแกะ2อย่างเลยเนาะแกะทั้ง หูฟังแล้วก็แกะโทรศัพท์นะครับ แกะกล่องอ้าวเหมือนโทรศัพท์จะเสร็จ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราดู ครับก็เป็นหูฟัง Galaxy Buds 2 นะครับ ก็แกะดูหน่อยแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากแกะดูเฉย ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ตัดไปเลย นั่นแหละ ไม่รู้ว่าผมตัดผิดหรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรตัดไปแล้วโอ้ สวยนะ หูฟัง
อืม
ในนี้มีอะไรอ่ะอันนี้แกะได้ไหม ได้ว่ะ
มีอะไร
ดึงออกมา
วาเลนตีแหละ
น่าจะเป็น warranty card
มีสาย ชาร์จไหม
จับอะไรก็ขาดก็พัง
เอ้า น่าจะเป็นสายชาร์จไหม
คู่มือ ไม่น่าใช่สายชาร์จ
อืม
warranty card แล้วก็
แค่นั้น
อีกไกด์คู่มือ ครับ ตัดไปแล้วนะไม่รู้ว่ามันบอกว่าห้ามตัดหรือเปล่า
เอ้า
แต่ช่างแม่ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอก
อืม
โอ้ย
เล็กมาก
เหมือนกับตลับแป้งอะไรสักอย่าง
อืม
แต่เหมาะกับผู้หญิงนะ
เวลานี้
เหมาะกับผู้หญิงแบบว่า มินิมินิ เปิดได้ไหม
เปิดเลย
เฮ้ยสวยเอ้ยสีเดียวกันเลยเหรอ
สีเดียวกัน
เฮ้ยเท่เด้อ นะครับ อุ้ย สวยอยู่ นี่ อย่าดับดิ สีเดียวกันเลย smooth มัน น่ากินดีว่ะ
<laughs> เหมือน M&M
<laughs> เหมือนเม็ดอะไรสักอย่างอ่ะกินได้ไหม แล้วเหมือน Sound by AKG ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเสียงของ AKG นี่ก็
คืออะไรอ่ะ
AKG ก็ เป็นบริษัทเกี่ยวกับเครื่องเสียงคืออิเล็กทรอนิกส์ทำหลายอย่างแต่ว่าเขาก็คุณภาพดี
อืม
อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ มีสายชาร์จ Type C นะอยู่ข้างหลัง แต่สายชาร์จน่าจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ
อืม
นี่ สายชาร์จ
อืม
ก็เป็น Type C to Type C นั่นแหละ อ๋อไม่ใช่ C to A 1
อืม
C to A นะครับ ใช่ไหมน่าจะ Type A นะเนี่ย
อืม
ก็คือเสียบ อะแดปเตอร์ทั่วไปได้นะครับ แต่ไอตัวไอโทรศัพท์ต้องเสียบอะแดปเตอร์ Type C นะครับต้องไปหาซื้ออีก อันนี้อะไร อันนี้เป็น จุกสำรอง
อืม
พวกยางสำรอง
อ๋อ เป็นยางสองไซส์
ใช่ใช่
สองขนาด
โอเค อ้าว นี่นะฮะปัญหาก็คือ
เก็บยังไง
เวลาเราถอดอะ เราถอดได้นะเว้ยแต่เวลาใส่กลับคืนอะยังไงก่อน ชึบชึบชึบ แม่มายัง
เรียกแม่มาดู
ปึ๊บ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  โอเคครับ เรามาดูมือถือกันต่อ ดูมือถือกันต่อเลยไปเซตตั้งค่าแล้วเรียบร้อย สัมผัสแรกก็คือแบบว่าความรู้สึกคือโทรศัพท์มันบางมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ที่เราใช้อยู่ทุกวันนะ ความรู้สึกคือมันบางกว่าเดิมนะ ถ้าคิดไปก่อน
โหกาแล็กซี่
เนี่ยจะตั้งอะไรตั้ง password อะ skip ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยตั้งค่อยตั้งก็ได้
skip
ค่อยตั้งก็ตั้งก็ได้
<laughs> เคยตั้งก็ได้
ซัมซุง
ใช่ Samsung Galaxy
โอ้โห โอ้โห
จับหน่อยดิ
รีวิวอยู่
อะไรวะเนี่ย
เอาเหรอ
คือแบบนึกจะยื่นมือเข้ากล้องตอนไหนก็ได้เงี้ย คือแบบดึงไปดึงออกไปเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เออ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 ดีว่ะ ก็สวยดี แต่ว่าเซ็ต
เท่าไหร่
<coughs> มันยังเซ็ตไม่ได้เลย
20,000
เดือนเท่าไหร่